ส่งงานประตูออโต้ในรุ่นของ full function ตัวรองท็อปนะครับ ลักษณะการทำงานของระบบ full function นะครับ ก็จะเป็นการทำงานแบบกดครั้งเดียวนะครับ ประตูก็จะเปิดให้นะครับ จนจบการทำงาน นะครับ slow หน้า slow หลังมีให้ใช้งานครบหมดนะครับ กดปิดครับ เดี๋ยวเราไปดู option อย่างอื่นว่ามีลูกเล่นอะไรให้บ้างนะครับสำหรับในระบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำงานตามฟังก์ชันของตัวญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ ระบบคลิกมือ นะครับ ก็คลิกปุ๊บประตูก็จะเลื่อนให้ทันทีเลยนะครับ เราก็จะตั้งไว้ก่อนจบปุ๊บ slow แล้วก็เข้าล็อกนะครับ คลิกปิดครับ ก่อนที่ประตูจะทำการปิดนะครับ ประตูก็จะ slow นะครับ แล้วก็ขบเข้าล็อกกับชุดดูด ชุดดูดทำงาน ระบบตัดนะครับ อ่ะอีกครั้งนะครับปึ๊บ เราสามารถที่จะคลิกซ้ำได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการปิดนะครับ ครับสำหรับในการอ่าของทางร้านนะฮะ การต่อที่ตัวคลิกมือนะครับ เราก็ต่อวนไว้ให้นะครับ ในกรณีที่ลูกค้า ถือของสัมภาระมาเราไม่มีน้ำหนักในการงัดเปิดอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะผลักไปด้านหน้าได้นะครับ ประตูปิดอยู่คำสั่งแรกคือเปิดคำสั่งต่อไปคือปิด ไม่ว่าเราจะคลิกไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่นะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราก็มาดูอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้นะฮะ ที่เปิดครับ เดี๋ยวเราก็มาดูเกี่ยวกับชุดแพรนะครับ ชุดแพรสายไฟนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ ชุดนี้นะครับก็จะเป็น ชุดเมนเดียวกันกับ Toyota Venturi ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ซึ่งก็จะใช้ชุดแพรแบบนี้นะครับ ในการติดตั้งมาให้กับรถแท้ห้างนะครับ ทางร้านเราก็จะมีติดตั้งให้กับระบบ full function เกือบทุกคันนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆที่มากับตัวรถอย่างเช่นล็อกล่างนะครับ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีถอดออก ไม่มีใช้การล็อกหน่วงด้วยมอเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีลักษณะหัวทิ่มท้ายโด่ง ท่าไหนประตูเราไปทำงานได้หมดนะฮะโอเคคลิกปิดกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ test ในตำแหน่งที่ ประตูหนีบนะฮะเพราะรถคันนี้เป็นตัวรองท็อปยังไม่มีเซ็นเซอร์กันหนีบแนวตั้งแต่ระบบความปลอดภัยเรามีให้ใช้กันเต็มรูปแบบนะครับ หนีบเลยนะครับ ประตูไปต่อไม่ได้นะครับเขาให้ทำการดีดออกนะครับ ภายในสามวินาทีนะครับ ซึ่งเป็นระบบตามฟังก์ชันของตัวญี่ปุ่นเขาอยู่แล้ว ซึ่งรถญี่ปุ่นมีให้ใช้งานทุกคันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อทางด้านในห้องโดยสารกันครับ มาดูกันต่อในภายห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับสำหรับระบบประตูนะครับ ก็จะมีอย่างแรกก็คือระบบคลิกมือนะครับ แล้วก็สวิตช์ปุ่มกดนะครับอ่ะเราลอง test สวิตช์กันเลยนะครับ แค่ปุ่ม กดปุ่มนะฮะประตูก็จะเลื่อนทำงานให้เลยนะครับ อ่ากดปิดนะครับ ปึ๊บ สามารถที่จะกดซ้ำได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาเปิดต่อนะครับ หรือปิดนะครับ ไม่ต้องรอให้จบการทำงาน ต่อมาคลิกมือนะครับ เดี๋ยวเราให้เล่นทีละอย่างเลยนะฮะ คลิกตามมือนะครับ แค่คลิกเบาๆนุ่มๆ คลิกปิดครับ อ่ะต่อมาคลิกในลักษณะที่ผิดทิศทางนะครับ ประตูปิดอยู่ คลิกแรกก็คือเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูชุด แพรที่คลายออกมาจากบานนะครับ ลักษณะการทำงานจะเหมือนกับอ่าเวนจูรี่ตัวท็อปแท้ห้างทุกอย่างนะครับ คลิกปิดนะครับ ปึ๊บ ชุดแพรก็จะม้วนกลับเก็บเข้าไปในบานนะครับ สวยงามมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับกันครับ มาดูกันต่อในฝั่งคนขับนะครับอ่าสำหรับคันนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ สวิตช์เราก็มีตรงรุ่นไว้รองรับนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดระบบนะครับ จะทางลูกค้าก็ให้เอาไว้ทางด้านล่างนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ เราก็สามารถที่จะ กดครั้งเดียวนะครับ ประตูก็จะทำงานให้ตามระบบที่เรากำหนดเอาไว้นะฮะ กดปิดครับ คำสั่งจะเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องรอให้จบการทำงานเราสามารถที่จะสั่งงานได้เลยนะครับ ทุกอุปกรณ์ที่เราลิงก์ไว้จะทำงานตามระบบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสวิตช์รถหรือที่พวงมาลัยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้หมดนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ระบบความปลอดภัย ความ safety เบื้องต้น เราก็มีให้ครบหมดนะครับสำหรับในกรณีเช่นอ่าคันนี้นะครับ ซึ่งทำอยู่ในรุ่นของ full function ก็จะมีรูปแบบของระบบการขโมยให้เต็มรูปแบบนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่สามารถที่จะลดอ่าล็อกรถได้เลยนะครับ แล้วการล็อกรถก็จะตัดระบบการทำงานของระบบประตูออโต้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับ อ่าสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่าตอนนี้ประตูออโต้ยังใช้ได้นะครับ ปึ๊บอ่ากดปิดนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ ล็อกรถได้เลย ปึ๊บนี่รถรถล็อกแล้วนะครับ อ่าเราก็สามารถที่จะติดเครื่องเปิดแอร์ลงไปทำธุระอะไรข้างนอกได้นะครับล็อกรถล็อกเมื่อไหร่ประตูออโต้ตัดการทำงานทันทีนะครับ กดยังไงก็จะไม่เปิดให้นะครับ ไม่ว่าจะล็อกที่ตัวรีโมทหรือล็อกที่ทางอุปกรณ์ทางฝั่งด้านคนขับนะครับ เกิดการคลายล็อกเมื่อไหร่นะครับ อุปกรณ์ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่รีโมทหรือที่สวิตช์หรือที่พวงมาลัยที่เราลิงก์เอาไว้นะครับ อ่ะ โอเคครับผมจบไปอีกคันนะครับสำหรับประตูออโต้ในรุ่นของ full function ตัวรองท็อปนะครับ ลักษณะรุ่น full function ก็จะมีรีโมทลักษณะแบบนี้นะครับ ไปให้ใช้สองลูกนะครับ มีดอกกุญแจนะครับ ไว้สำหรับทำกุญแจอะไหล่นะครับ พับเก็บได้กางออกได้นะครับ ลูกทรงสวยงามนะครับ ในระบบก็ยังมีลูกเล่นอะไรอีกมากมายนะครับ แต่ทุกอย่างที่ติดตั้งลงไปนะครับ จะสัมพันธ์กันหมดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ได้มาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้ง อยากจะติดตั้งในระบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมาทางร้านได้นะครับสำหรับคันนี้ก็ขอบคุณครับ